อ่า
อ่ะกลับมา สยามเด็กเล่นกำลังซ้อมกันอยู่เลยตกใจเลย
นี่กำลังซ้อมกันอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเกมนี้นะครับชื่อเกมว่าคบเด็กสร้างบ้านเอ
ฮะ เด็กสร้างบ้านนี
อ่ นะครับพอคบเด็กอย่างพวกเราสองคนเนอะพี่สองเนอะ
ครับผม
เนี่ยคบเราสองคนปั๊บก็ต้องสร้างบ้านไงนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ นี่สร้างบ้านให้เราอยู่
ครับผมกติกาเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมใครที่คิดว่าสองสาวนี้ทั้งลูกโป่งแล้วก็น้องโบนะครับจะทำได้ก็
ครับ
S เว้นวรรคตามด้วยเลขหนึ่ง
ครับ
นะครับส่งมาที่แปดเจ็ดแปดเจ็ด
ใช่แล้วนะฮะหรือว่าถ้าเกิดคิดว่าสองสาวนี้ทำไม่ได้แน่นอนไม่มีความสามารถแน่ๆ
นะครับ เออ โอ้โห
ดูทำไมต้องเคาะด้วยนี่นะอินนะอินนะ
ท่านเป่าท่านเป่า
ท่านเป่า
แรงกันเนี่ย
ท่านเป่าท่านเป่า
เลยนะฮะ S เว้นวรรคสองครับส่งมาแปดเจ็ดแปดเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะ
ครับ ใช่แล้วนะฮะกติกาเป็นอย่างนี้เราจะให้ต่อ
อ่ะพี่คิว
ต่อบ้านขึ้นมา
อ่ะโชว์โชว์โชว์
สมมุติว่าต่อบ้านขึ้นมาปั๊บในชั้นแรกเนี่ยต้องมีเป็ดอยู่
เออนี่
ในทุกๆชั้นนะครับก็ต้องมีเป็ด
นี่คือเจ้าเป็ดตัวนี้นะคุณผู้ชมนะจะต้องอยู่ในบ้านของสองสาวนี้
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วด้วยความที่
นะแล้วก็ใส่ลงไปปุ๊บ
บ้านเราค่อนข้างมีฐานะครับเราจะสร้างต่ำๆก็ไม่ได้เพราะว่าเรามีเป็ดเยอะเราจะให้เป็ดอยู่
ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ เจ็ด
เจ็ดตัวคือตัวแม่ด้วย
ตัวแม่ด้วยตัวแม่นี่นะครับ
ตัวแม่อุ้มลูกอยู่ข้างใน
ตัวแม่เนี่ยจะอยู่บ้านชั้นบนสุด นะครับนะครับตัวแม่เนี่ยอยู่ชั้นบนสุดแล้วก็มีลูกอยู่ข้างหลังเนี่ยสามตัวด้วยนะ
เป็นเป็ดหัวสูง
ฮะ
ครับด้วยความที่จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าทำไมเราไม่กั้นคอกให้อยู่แต่เราไฮโซครับเราอยากสร้างเป็นคอนโดนะฮะเราก็เลยสร้างสูงๆไว้
อืม เพราะตอนนี้ พื้นที่เราน้อย
ใช่ครับผม
เราต้องตั้งสูงขึ้นไป
นะฮะอ้าวกติกาเป็นอย่างนี้ครับทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในบ้านเราให้เวลาทั้งหมดหนึ่งนาที
หนึ่งนาที สองสองค่ะสองแหมโกงกันหน้าตาเห็นเห็น
อ๋อ อะไรทีมทีมงานทีมงานมีต่อให้เป็นสองนาทีเหรอ
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแล้วให้หนึ่งนาที
ห้านาทีได้
เออเขาให้หนึ่งนาทีเท่านั้น
เออ
จริงเหรอ
นะ
ใช่
นะครับแหม่หนึ่งนาทีคุณคิดว่าสองสาวทำได้หรือไม่เอสวินวักหนึ่งทำได้สองทำไม่ได้มั่นใจไหมครับ
ต่อให้สักสองตัวไหม
ฮะ
ต่อให้ต่อให้ตัวหนึ่ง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 
อ่าไม่ได้ไม่ได้ ให้ตัวหนึ่งไหมให้ตัวหนึ่งอ่าให้ตัวหนึ่งอ่าให้ตัวหนึ่ง
ให้ตัวหนึ่งต่อให้ตัวหนึ่ง ให้เป็นฐานไว้ก่อนตัวหนึ่งในฐานะที่เราเป็นผู้ชายเราให้ฐานตัวหนึ่งอ่ะพร้อมไหมครับมั่นใจไหม
ทำได้ทำได้
เพื่อที่จะให้ลูกเป็ดนี่นะครับรอดพ้นจากจระเข้ตัวนี้
ใช่เพราะถ้าเกิดคุณสร้างไม่ทันนะครับลูกเป็ดตัวไหนล้มลงมาจระเข้กินแต่ว่าจระเข้ตัวนี้นี่ฟันหลอไปซีกหนึ่ง
ใช่หลายซี่เลยทีเดียวไม่ได้แปรงฟันบ่อยนะฮะ
นะครับโอ้สามสามซีกเลย นะครับไม่ค่อยได้แปรงฟันนะครับอ่ะพร้อมนะครับสองสาวเตรียมตัววางไม้ได้เลย
อ่ะได้เลยได้เลย
หนึ่ง สอง สามเริ่มครับ
ฮะ
เฮ้ย
ตึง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 รอดพ้นจากจระเข้ให้รอดพ้นจากจระเข้
ห้าสิบเก้าห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดห้า เอ้ย โอ้ยทีมงานจับเวลาอยู่เราไม่โกง
ให้รอดพ้นจากจระเข้
โอ้ยจระเข้มาแล้วจระเข้มาแล้ว
โอ้จระเข้งับแขนเลย
จระเข้มาแล้วจระเข้มาแล้ว หนึ่งนาที
โอ้ยจระเข้งับแขนเลยอ่ะ
อ๋อจระเข้โอ้โหจะนับแต่น้องโบ ตลอดเวลาคุณสองจองฮี
เออ
คุณสองจองฮี
เร็วเร็วเร็วจะงับแล้วจะงับแล้ว
เหลือสามสิบวิสามสิบวิ
โอ้ยเหลือสามตัวเองสามตัวเองได้ได้
สามสิบวิครับผม
ได้เฮ้ยเก่งอ่ะ
เหลือสามตัวเหลือสามตัวแต่ตัวใหญ่ที่ต้องมีรักโอ้ยรู้สึกว่าคอนโดเริ่มเบี้ยวครับคุณผู้ชมครับคอนโดมันเบี้ยวๆยังไงไม่รู้นะฮะ
เก่งมากเลยเก่งมากเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออเอาละครับเอาได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะเอาเอายังไงยังไงเหลือสองตัวเหลือสองตัวโอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งอ่ะเก่งอ่ะ เก่งอ่ะ ค่อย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 
เอ อ เฮ้ย
ต้องสูงกว่านี้ต้องสูงกว่านี้
ยังไงแปดแปดแปด
แปด หก
หกห้าห้าตัวใหญ่ตัวให่ญ่ตัวใหญ่
ห้า สี สาม
สาม สามอ่าอ่าอ่าหมดเวลา
สอง เออจระเข้พวกแกดีข้าไม่รอดหรอก่
โอ้ ใช โอ้โหจระเข้ปีนตึก
เฮ้
กินแต่แม่กินแต่
ครับ โอ้
ย
แม่นี่รอดแล้ว
จระเข้ไต่ถังตาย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
จระเข้
เออ
เก่งอ่ะ ขอโทษ
สรุปแล้วสองสาวทำไม่ได
เอออุ้ยแต่เก่งอ่ะ
้
ถ้าให้สองนาทีเมื่อกี้ได้เนอะ
เฮ้ย
ถ้าสองนาทีได้ชัวร์
แต่ต้องบอกจริงนะ
เฮ้ยแต่เก่งนะ
นาทีครึ่งก็ได้
ไวมากเลยสองคนนี้เก่งมากถ้าน้องโบไม่ทำล้มนี่ชนะไปแล้ว
นั่นไง
ไม่ ไม่ได้ว่ากัน
แต่ขอโทษแทนโบด้วยนะคะ
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นไม่แต่ว่าจริงๆเออ
เรียเฮ้ยแต่เก่งมากเลยนะผมไม่คิดว่าเขาจะต่อได้ถึงเจ็ดหกตัวแล้วตัวสุดท้าย
แม่แล้วแต่ละแต่ละเป็ดแต่ละตัวคุณผู้ชมผมอยากให้เห็นอยู่อย่างแบบมีความสุข
เอออยู่มีความสุขมาก
ใช่คือแบบไม่มีตัวเอียงตัวล้มนอนแบบสบาย
เพียงแค่เอาปากเนี่ยหาช่องว่างเพื่อสูดอากาศหายใจแค่นั้นเอง
หายใจ หาอากาศหายใจแต่จริงๆ
นะฮะ
จริงมันอยู่ในข้อกมันควรจะมีความสุขมากกว่านี้นะ
แล้วผมสงสัย ผมสงสัยถ้าสมมติว่าตอนนี้ให้ต่อต่ออยากรู้ว่าตัวใหญ่จะวางได้ไหมอ่ะลองดูแต่ตอนนี้คือทำไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ลองดูซิ
เออเออ
นะครับใครที่พิมพ์ S เป็นวรรคเลขสองเข้ามานะฮะถือว่ายินดีด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวอยากรู้ว่าเออตัวใหญ่จะวางได้ไหมนะฮะเออเออเพราะตอนนี้มันเริ่มเบี้ยวแล้วไงคอน
ต้องอีกชั้นหนึ่งต้องอีกชั้นหนึ่ง
เออมันเริ่มเซ
โดมันเริ่มเบี้ยว
อ่ะ
ต้องอีกชั้นหนึ่ง
นะครับอ่ะ ใช่แล้วนะครับดูซิว่าได้ไม่ได้นะครับเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเบรกแป๊บนึงดีกว่านะฮะ
อ่ะได้เลย
นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมานะฮะเดี๋ยวเราจะมารับสายผู้โชคดี
แล้วก็เปิดแผ่นป้ายของรางวัลไป
ใช่ครับรวมไปถึงวันนี้เรามี premiere มิวสิกวิดีโอด้วยตัวใหม่นะฮะ
ตัวใหม่ล่าสุดนะของ
ครับ Singular
ใช่แล้วนะฮะ
นะครับอ่ะโอ้ได้ตบมือให้โอ
เอ อ
โอเคครับตอนนี้ไปเบรกกันก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาสยามเล่นสักครู่เดียวครับ
โอ้ยเขาเรียนมาสูงนะ
เออใช่เป็ดพวกนี้หัวสูง
เลิศ
อ่ามารับสายดีกว่าสำหรับผู้โชคดีหนึ่งสายครับ
ใช่แล้ว
ที่ทายเข้ามานะครับว่าสองสาวทำไม่ได้
เออนะฮะ
อยากอยากจะรู้มากเลยนะว่าเป็นใครใคร
เออเออเออ
อ่ะ
มามารับสายดีกว่าครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โห
สวัสดีค่
โอ้โห
เสียงสดใสเสียงสดใส
ะ
ชื่ออะไรครับ
นัดค่ะ
น้องนัทน้องนัทก่อนอื่นเลยน้องนัททำไมถึงคิดว่าสองสาวจะทำไม่ได้ครับ
น้องนัท
ดูสิ เพราะว่าพี่ดูบอบบางใช่ไหม
ก็เห็นว่ามันยากค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยากนะ
หนูว่ามันยากแต่ถ้าถ้าพูดความจริงแล้วผมว่าก็ยากถ้าเกิดผมกับที่สองทำก็อาจจะทำไม่ได้
ยากจริง คงจะได้สักสองสามตัว
ได้ทั้งสองสามชั้น
ไม่ถึงจะหกตัวแน่นอนเออจริง
แน่นอนนะครับนี่โอ้โหถือว่าเยอะมากแล้ว
เก่งเก่ง
ขอบคุณค่ะ
นะครับอ่ะน้องนัทครับวันนี้น้องนัทโฟนอินเข้ามานะฮะเจอกับพี่โบแล้วก็พี่ลูกโป่งน้องนัทอยากจะพูดอะไรกับพี่ทั้งสองคนไหมครับ
ฮัลโหล
ก็
เขินเขิน
เอาเลยค่ะคุณน้องเต็มที่เลยค่ะ
เขินเขินเขิน เออเออ
ว่าไงจ้าน้อง
ก็
หนูก็
รัก
ขอบคุณที่
ติดตามผลงานอยู่ค่ะ
อ่
เอ
อ๋อ
าอุ้ยตอบแบบ
อ
ขอบคุณค่ะ
ดาราเนี่ย
ดารา
ตอบแบบดารา
อย่าลืมนะกับคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้นะครับ The Young Bachelor นะครับ
ครับ
and Single Lady นะฮะ ยังไงก็ไปชมได้ หนึ่ง ตุลาคม
เก้าค่ะ
อ๋อขอบคุณ
เก้า
ค่ะ
มากครับผม
ตุลาคมนะฮะ
ขอบคุณมากต้องถามมาถามกันเนี่ยเก้าตุลาคมมาเปิดแผ่นป้ายดีกว่าครับ
ค่ะ เอาสิเนียนเลย
ถามว่า หนึ่งหรือเปล่า
เอามา
เออมา
ได้เลย
นะฮะ
โชว์เนื้อป้ายเป็นทีวี
ใช่ใช่เป็น แอลซี
ครับ
ดี สุด
เป็นแบบทัชสกรีน
ทัชสกรีนครับหนึ่งถึงเก้าครับน้องนัทเอาเลขอะไรดี
สกรีนนะฮะ น้องนัทเลขนาย
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองชอบพี่สองหรือเปล่าเนี่ย
หมายเลขสอง
นั่นไง
ชอบพี่สองหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> มีความนายแอบแฝงน้องเงียบไปเลยน้อง
แต่พี่
น้อง
แต่พี่
ตกใจ
เงียบเลยยิงยิงคิวนี่ชอบยิงคำถามแบบว่าคำถามปิดพี่นะทุกทีเลย
พี่ เออ พี่สองมีหลายคนแล้ว <laughs> มาสองมาสองพร้อมหนึ่งสองสามมา
ให้จ้า
โอ้โห
โอ้ยกล้องเว็บแคม
ครับได้กล้องเว็บแคมไปนะครับยินดีด้วยนะครับ
นะฮะดีมากดีมากนะฮะมาเลย
ขอบคุณมากครับน้องนัทครับบ๊ายบาย
นี
เอาละครั่บคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่เราบอกไปนะฮะว่าเราจะมีหนึ่ง
น่ารักเชียว
single premiere นะครับเป็น
ใช่นะฮะ
single ที่สองครับจาก Singular ครับหลังจากที่ปล่อย
ใช่แล้ว
single แรกมาแล้วกับ ยี่สิบสี่ เซเว่น โอ้โหดังมาก
โอ้โหเพลงนี้นะฮะหลายคนชอบมากเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ครับตอนนี้ครับ Singular เขามี single ที่สองครับที่มาแบบว่าเป็นแนวแบบว่า metro acoustic
มาแบบเบาๆใช่แล้วนะฮะ
ใช่กับกีตาร์โปร่งเพลงแบบชิลๆนะครับแล้วก็ชื่อเพลงว่าเบาๆด้วย
ทำไมน้องโป่งทำไมอะชอบเหรอ
ครับ
กีตาร์โป่ง
เอา
อ๋อกีตาร์โปร่ง
พยายามลิงก์มาถึง
ครับกีตาร์โปร่งครับคุณผู้ชมนะครับ
โอเคโอเค ต้องให้เขา
single ที่สอง
ทำไมต้องเนอร์ด้วย
ให้หนึ่งมุกให้เขาหนึ่งมุก
กีตาร์โปร่งนะฮะเพลงนี้ครับเบาๆนะครับคุณผู้ชมและเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาหลังจากที่เรา
<laughs> เสียงมันเหิน
premiere มิวสิกวิดีโอตัวนี้เบาๆจาก Singular แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันต่อครับโดยการส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามา
เหมือนเดิมนะครับผม
อ่า
S เว้นวรรคหนึ่งทำได้ S เว้นวรรคสองทำไม่ได้นะฮะ
คราว
อ่า
ส่งมา
นี้ต้องได้
จะเป็นเกม
แปดเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ
แล้วได้แล้วนะ
ใช่แล้วนะครับตอนนี้ครับไปเลยดีกว่า premiere มิวสิกวิดีโอพร้อมกันทั่วประเทศไทยครับเบาๆจาก Singular ครับ
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาโอ้ยทำได้ไหมเนี่ยเกมต่อไปอ่ะได้เหรอ
ได้ เกมอะไร